สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับบิวรถสวยอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะบิวมีรถ Honda ซี อาร์ วี คันนี้มานำเสนอนะคะ เป็นเครื่อง สองพันสี่ ตัว อี เอส ปี สองพันสิบเก้า นะคะ ตัวขับโฟร์ด้วยนะคะ สำหรับคันนี้บิวบอกเลยว่าสวยงามมากๆนะคะ แค่ ด้านหน้าของเขาก็สวยมากแล้วนะคะ ใครที่ได้เป็นเจ้าของบอกเลยว่าคุ้มสุดๆ เพราะว่าป้ายแดงเปิดตัวไปที่ หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะสำหรับคันนี้นะคะ แต่บอกเลยว่าใครที่อยากได้เป็นเจ้าของคันนี้นะคะ ลดราคาจากป้ายแดงมา มากกว่า สี่แสน ด้วยกันนะคะ แล้วก็ใครที่เครดิตดีนะคะ สามารถฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ออกรถใช้เงินแค่ หนึ่งหมื่น บาทจบเท่านั้นเลยนะคะ ใครที่อยากได้อาจะจับจะจองเป็นเจ้าของนะคะ สามารถจองได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง เก้า สอง สี่ หนึ่ง เจ็ด สาม สี่ นะคะ เบอร์นี้แอดไลน์ได้เลยนะคะ ใครสนใจรีบแอดมานะคะพี่ขา เพราะว่าบอกเลยว่ารถนะคะ มาไวไปไวนะคะ ยิ่งรถสวยอย่างนี้นะคะ บอกเลยว่าออกไวแน่ๆนะคะ ใครที่อยากดูรายละเอียดรอบๆตัวรถนะคะ พี่ขาดูจากคลิปบิวได้เลย เดี๋ยวบิวให้ดูรายละเอียดรอบๆตัวรถแล้วก็ภายในตัวรถอย่างละเอียดนะคะ อ่าท้ายๆคลิปนะคะ จะเปิดฝากระโปรงให้พี่ดูกันด้วยนะคะ ใครที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ สามารถออกรถกับบิวได้นะคะ ชมคลิปนี้นะคะ เพื่อประกอบการตัดสินใจได้เลย เพราะว่าบิวจะให้พี่ดูเหมือนพี่มาดูด้วยตาตัวเองเลยค่ะ และบิวสามารถให้ไฟแนนซ์นะคะ จัดไฟแนนซ์ได้ทั่วประเทศนะคะ เดี๋ยวบิวจะพาไปดูรายละเอียดรอบๆตัวรถแล้วก็ภายในตัวรถกันนะคะ เริ่มกันจากด้านหน้านะคะ คันนี้นะคะ crv2.4 อี เอส นะคะ ขับ สี่ ปี สองพันสิบเก้า ด้านหน้าของเขานะคะ จะได้เป็นโลโก้โครเมียมแบบนี้เลย โลโก้ Honda นะคะ โครเมียมนะคะ กระจังหน้าก็แต่งโครเมียมแบบนี้นะคะ แล้วก็จะได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะ แล้วก็ไฟ running light นะคะ นี่ค่ะ สวยงามมาก ดูสปอร์ตมากเลยนะคะ แล้วต่อมานะคะ จะเป็นไฟตัดหมอกนะคะ แต่งกรอบด้วยโครเมียมแบบนี้ บอกเลยแค่ด้านหน้าก็กินขาดแล้วค่ะพี่ขาสวยสดงดงามมาก แล้วบอกเลยว่าสภาพเหมือนป้ายแดงมากๆนะคะ ลดราคาจากป้ายแดงมา สี่แสน ได้นะคะ สี่แสน เกือบ ห้าแสน ได้นะคะบิวบอกเลย ใครที่อยากได้เป็นเจ้าของนะคะ พี่ขาเอาคันนี้ไปเลยแล้วสีขาวด้วยนะคะ เหลี่ยมมุมชัดทุกมุมนะคะ ไม่เคยโดนชน ไม่มีจมน้ำ ไม่เคยกลับสีมาแน่นอนนะคะ สีบางเดิมแท้จากโรงงานนะคะ คันนี้สวยๆสดๆเลยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับล้อแม็กอลลอยนะคะ จากโรงงานนะคะ มีดิสเบรกให้สี่ล้อด้วยกัน คันนี้บอกเลยว่าออปชั่นจัดเต็มมากๆนะคะ นี่เลย ติดฟิล์มให้แล้วรอบคันนะคะ คุณพี่ขา เอาไปใช้งานได้เลยทันทีนะคะ ไม่ต้องกังวลเรื่องการติดฟิล์มเลย กุญแจมันเป็น smart key lock นะคะพี่ขาสามารถ อ่าไม่ต้องกดปลดล็อกก็ได้ก็สามารถเปิดล็อกอ่ารถได้เลยนะคะ ด้านในนะคะก็จะเป็นภายในสีดำแบบนี้ ภายในจะสีดำล้วนแบบนี้เลยค่ะนะคะแต่งขอบไม้ลายไม้แบบนี้ แต่งขอบลายไม้แบบนี้สวยๆดูหรูหรา ทันสมัยนะคะไม่ใช่ลายไม้แบบว่าสมัยก่อนนะคะ ดูหรูหราทันสมัยมากๆนะคะสวยมากจริงคันนี้นะคะสภาพป้ายแดงจริงๆพี่ขาบอกเลยไม่มีร่องรอยในการใช้งานแต่อย่างใดนะคะเหมือนพี่ซื้อออกจากศูนย์เลยค่ะ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้ากระจกทั้งสี่บานปรับไฟฟ้านะคะแล้วก็มีระบบเซ็นทรัลล็อกให้นะคะ ให้ดู ให้ดูการใช้งานของเจ้าของเดิมน้อยมากๆนะคะพี่ ใครได้ไปนี่คุ้มจริงๆนะคะ นี่ขนาดฝั่งคนขับนะคะ ยังเนี้ยบขนาดนี้ อ่า เป็นระบบ Engine Start นะคะสามารถเหยียบเบรกแล้วก็กดปุ่ม Start ได้เลยทันที นี่เลยเดี๋ยวบิวจะพยายามให้ดูอย่างละเอียดนะคะใครที่อยู่ใกล้บิวนะคะพี่ขาจะมาขอดูรถลองขับได้นะคะได้เลยไม่ว่ากันนะคะพวงมาลัยนะคะเป็นมัลติฟังก์ชันนะคะสามารถเชื่อมต่อกับวิทยุได้แล้วก็เชื่อมต่อกับโทรศัพท์ได้นะคะ แบบนี้เลย มีระบบ Cruise Control ให้นะคะแล้วก็ Airbag มีให้ทั้งหมดแปดใบด้วยกันนะคะเป็น Airbag คู่หน้าแล้วก็อ่า กลับซ้ายกลับขวาแล้วก็ที่เบาะซ้ายเบาะขวานะคะแล้วก็ด้านหลังนะคะ เบาะเป็นเบาะหนังสีดำแบบนี้ ดูสปอร์ตมากนะคะแล้วบิวให้ดูรายละเอียดของเบาะ ไม่มีขาดไม่มียับนะคะ มันบ่งบอกได้ถึงการใช้งานของเจ้าของเดิมคือดูแลรักษาทนุถนอมมากนะคะ แล้วก็เป็นปรับไฟฟ้า เดี๋ยวบิวจะลองสตาร์ทรถให้พี่ๆดูกันนะคะ สวยมากคันนี้ ใครได้เป็นเจ้าของนะคะโชคดีมากๆ สตาร์ทรถแล้วแอร์ใช้งานทันทีนะคะ นี่เลย หน้าจอมันแสดงผลแบบนี้เลยนะคะพี่ขาใช้งานง่ายนะคะผู้หญิงก็ใช้งานได้นะคะ เดี๋ยวบิวลองลดพัดลมก่อนพัดลมมันแรงเกินหน้าจอของเขานะคะมาจากศูนย์นะคะเป็นแบบ touch screen นะคะสามารถฟังวิทยุได้นะคะแล้วก็มี navigator ให้ด้วยในตัวนะ นะคะฟังวิทยุได้นะคะ อืมเสียบ ยู เอส บี ก็ได้นะคะได้หมดเลยแอร์เป็นแอร์ออโต้นะคะ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้เช่นเดียวกันเป็นเกียร์ ซี วี ที สวยสดงดงามมากนะคะ มีปลั๊ก สิบสอง โวลต์ให้ด้วยนะคะ ก็ที่วางของเยอะแยะมากมายสวยค่ะนะคะคันนี้บิวบอกเลย สวยมาก มีที่เสียบ เอช ดี เอ็ม ไอ นะคะ ยู เอส บี ในนี้หมดเลย นะคะ ปลั๊ก สิบสอง โวลต์มีให้หลายที่เหมือนกันนะคะ นี่เลยค่ะ แล้วก็มี กล่องใส่แว่นให้นะคะ นี่เลย สวยมากคุณพี่ เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันนะคะ ด้านหลังของเขานะคะ มีแอร์หลังให้นะคะ แล้วก็มีที่ชาร์จแบตให้ด้วยนะคะ อีกสองที่ตรงนี้ คือสะดวกสบายมาก ใครที่อยากได้รถ อ่า ครอบครัวนะคะ เอาไว้ใช้งานนะ คุณพี่ขาวคันนี้ไปได้เลย แล้วก็มีใครที่มีลูกเล็กนะคะ สามารถอ่าวางคาร์ซีทได้สองอันนะคะ ตรงนี้นะคะ มีที่ใส่คาร์ซีทให้ แล้วเลยนะคะ แล้วก็มี ที่วางแขนให้ ที่วางแขนมีที่วางแก้วน้ำให้อีก สวยมากจริงๆนะคะ แล้วก็สามารถปรับพับเบาะได้นะคะ แบบว่า นี่เลย พับเบาะแบบเรียบไปเลยนะคะ วางของได้อีกเยอะแยะมากมาย ใครที่จะขนของย้ายบ้านได้เลยนะ อันนี้นะ สวยมากจริงๆค่ะ ไฟท้ายของเขาเป็น แอล อี ดี นะคะ สีขาวสวยมาก นี่เลย กระจกด้านหลังของเขานะคะ สามารถปรับแสงได้ด้วยนะคะ แล้วก็มีจอ เอ้ย กล้องหลัง กล้องหลังปรับได้สามระดับนะคะ แล้วก็ ประตูหลังของเขานะคะ เป็นระบบไฟฟ้า กดทีเดียวนะคะ แล้วก็มันจะเปิดให้ทันที แล้วเวลาจะปิดนะคะ เวลาจะปิดพี่สามารถกดตรงนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็คันนี้สามารถปิดได้อีกแบบหนึ่งโดยการที่ใช้กวาดเท้าไปตรงเซ็นเซอร์ด้านล่างนะคะ เดี๋ยวจะทำให้ดู กวาดเท้าไปตรงเซ็นเซอร์ด้านล่าง อาจจะดูทุลักทุเลนิดนึงนะคะ แต่มันสามารถกวาดเท้าไปได้นะคะ แล้วก็ฝาหลังปิดได้ อันนี้ก็เหมาะกับสำหรับคนที่แบบไปซื้อของคนเดียวหรือว่าไม่มีมือที่จะปิดนะคะ ก็สามารถกวาดเท้าปิดได้เลย สวยมาก และราคาไม่ถึงล้านเลยพี่ขา โคตรสวยนะคะ คันนี้เดี๋ยวบิวพาไปดูห้องเครื่องกันนะคะสำหรับคันนี้ และเครื่องเงียบมาก อันนี้คือสตาร์ทรถอยู่นะคะ อันนี้คือสตาร์ทรถอยู่ เครื่องเงียบมากๆนะคะ นี่เลย เวลาสตาร์ทรถไฟ running light มันจะใช้งานทันทีนะคะ มันใช้งานในตอนกลางวันได้ เดี๋ยวบิวจะเปิดห้องเครื่องให้ดูกัน มาดูกันที่ห้องเครื่องนะคะ เริ่มกันจากที่เบ้าโช้คก่อน เบ้าโช้คเดิมแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ รอยเม็ดอาร์คชัดเจนนะคะน็อตไม่เคยโดนไข ไม่มีการชนยับชนชนหนัก ชนยับชนหนักมาแน่นอนนะคะ แล้วก็รอย mark คิว ซี จากโรงงานนะคะ ระบบเบรก เอ บี เอส มีให้ด้วยคันนี้นะคะ รอย mark คิว ซี โรงงานนะคะน็อตทุกตัวไม่เคยโดนไขนะคะ เครื่องยนต์ใช้งานปกตินะคะ ไม่มีสะดุด แล้วเครื่องยนต์ก็แห้งนะคะ ไม่มีน้ำมันเยิ้ม นี่เลย ดูให้พี่ดูเหมือนพี่มาดูด้วยตาตัวเองเลยนะคะ ให้ดูแบบละเอียดเลย ใครที่อยู่ต่างจังหวัดสามารถซื้อขายกับบิวได้เลยนะคะ บิวมีไฟแนนซ์รองรับให้ทุกแบงค์นะคะ ฝากระโปรงยังไม่เคยโดนถอดเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ บอกเลยว่าสวยสดแบบว่าสดสดจริงๆ เหมือนพี่ได้ได้ได้แบบได้รถป้ายแดงออกจากศูนย์เลยนะคะ แต่ในราคาที่ถูกกว่าไปซื้อป้ายแดง เพราะว่าป้ายแดงมันเปิดขายอยู่ที่หนึ่งแสนอ่าหนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทนะคะ ราคาที่บิวแจ้งนะคะ ไม่ใช่ราคาสีขาวด้วยนะ สีขาวก็ที่รู้ๆกันอยู่นะคะ สีขาวจะเพิ่มเงินอยู่แล้วใครถ้าใครซื้อป้ายแดงจะรู้นะคะ แต่คันนี้พี่จะได้เป็นสีขาวไปเลยนะคะ ตัว สองจุดสี่ ขับ สี่ ปี สองพันสิบเก้า คันนี้นะคะ สวยๆแบบนี้ที่บิวให้ดูมาทั้งหมดนี้ราคาขายอยู่แค่ เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ บอกเลยว่าใครจองตอนนี้นะคะ บิวมีโปรโมชั่นให้ด้วย ใครจองตอนนี้กับบิวนะคะ บิวแถมทองให้อีกครึ่งสลึงในวันรับรถนะคะอันนี้คือ ทุนของตัวเองนะคะ ไม่เกี่ยวกับร้านแต่อย่างใดนะคะ อยากให้ลูกค้านะคะที่ทองอ่าที่จองทันนะคะ ใครจองกับบิวทันเดือนนี้นะคะพี่ขาจองเสร็จจัดเสร็จรับรถนะคะ บิวมีทองให้พี่ไปฟรีๆอีกครึ่งสลึงนะคะสำหรับคันนี้นะคะอ่าทำการจองแค่ หนึ่งพัน บาทนะคะ ก็เตรียมเอกสารมาจัดไฟแนนซ์ได้เลย หรือใครจะซื้อสดก็สามารถติดต่อมาได้นะคะ <coughs> ใครที่จะจับจะจองนะคะ รีบโทรหาบิวเลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง เก้า สอง สี่ หนึ่ง เจ็ด สาม สี่ เบอร์นี้ add ไลน์ได้นะคะบิวบอกเลยว่าต้องรีบนิดนึงเพราะว่าร้านเราเป็นร้านใหญ่นะคะ ขายออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ติดจองทันอาติดจองไวแน่นอนนะคะ ใครที่อยากได้เป็นเจ้าของอย่าลืมโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง เก้า สอง สี่ หนึ่ง เจ็ด สาม สี่ นะคะ หรือจะ add ไลน์มาก็ได้ก็เบอร์นี้เช่นเดียวกันนะคะ สุดท้ายนี้บิวขอตัวลาไปก่อนนะคะ พี่ขาฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้บิวด้วยนะคะ เดี๋ยวบิวจะมาพบกับพี่ๆใหม่นะคะ ถ้าบิวมีรถสวยๆมานำเสนออีกนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บิวด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ